ครับตอนนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำนะครับช่วงเช้าเช้านะครับ เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาน่าจะเป็นวันอังคารนะครับวันนี้วันอังคารวันนี้ทีมงาน เพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำช่วงเช้าเช้าสวนสุขภาพแปดสิบพรรษาของอบจ.สุรินทร์นะครับสวยงามมากครับรั้วนะ รั้วทำได้สวยงามมากเลยครับ นี่ฮะ ช่วงเช้าๆเราก็ได้มาถ่ายทำนะครับ พี่น้องก็ได้มา ออกกำลังกายนะครับ นี่ครับปอดแห่งใหม่สวนสุขภาพ สวนแปดสิบพรรษาของอบจ.สุรินทร์นะครับเราก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพรนายกอบจ.สุรินทร์นะครับที่ท่านมีไอเดียมีความคิดท่านกล้าตัดสินใจนะครับ ทำรั้วรอบขอบชิดสวยงามมากเลยครับนะป้องกันเหตุร้ายต่างๆนะครับ ครับทำแล้วสวยงามครับตอนยังไม่ทำมีแต่คนตำหนิพอทำขึ้นมาแล้วก็สวยงามพี่น้องความปลอดภัยของพี่น้องที่นะ มาออกกำลังกายในสวนสุขภาพนะทางเข้าทางจอดรถสะดวกสบายตีเส้นนะให้พี่น้องได้มา ออกกำลังกายนะครับ สวนสุขภาพของอบจ.สุรินทร์ของเรานะครับครับที่ท่าน นายกพรชัยมุ่งเจริญพรที่ท่านได้กล้าตัดสินใจนะแล้วก็นำงบประมาณมา ทำรั้วที่สวยงามมากพี่น้องก็ชื่นชมฝาก ผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีมานะครับว่าทำได้สวยงามมากนะครับ ท่านนายกอบจ.สุรินทร์ของเราท่านพรชัยมุ่งเจริญพรนะครับ ครับสวยงามมากครับพี่น้องนะฮะ รั้วรอบขอบชิด นะครับพี่น้องก็มีความปลอดภัยนะครับในการมาออกกำลังกายนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะครับก็ตีเส้นนะครับอย่างสวยงามนะครับ วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาวันอังคารนะครับอังคารที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภา นะครับ ความสวยงามนะครับ สวนสุขภาพแปดสิบพรรษานะครับ ของอบจ.สุรินทร์ของเรานะครับ สร้างได้สวยงามมากนะครับโดดเด่นนะครับ วันนี้ทีมงาน คนสุรินทร์ทำดีนะครับก็ได้มาถ่ายทำช่วงเช้าๆนะครับเช้าเช้า เช้ายี่สิบเจ็ด วันอังคารของเดือน กุมภานะครับ ครับเนี่ยน้องช้างนะครับหุ่นปั้นน้องช้างสวยงามมากครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาถ้าจะมาเก็บภาพถ่ายรูปก็เชิญด้านนี้นะ ฮะ สวนแปดสิบพรรษาของอบจ.สุรินทร์ของเรานะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้ วันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภา วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีช่วงเช้าๆนะครับเราก็ได้มาถ่ายทำสวนสุขภาพแปดสิบพรรษาของอบจ.สุรินทร์ของเรานะครับ ตอนนี้สวนสุขภาพของเราสวยงามมีความปลอดภัยสูง ด้วยการ ท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพรท่านนายกอบจ.ท่านได้นำงบประมาณท่านกล้าตัดสินใจนำงบประมาณมาทำรั้วรอบขอบชิด ที่สวยงามนะครับความปลอดภัยพี่น้องที่มาออกกำลังกายในสวนสุขภาพแปดสิบพรรษา พี่น้องก็จะได้มีความอบอุ่นในการมาออกกำลังกายที่จอดรถโอดโถงครับตีเส้นนะครับจอดอย่างสบายพี่น้อง อ่าไม่เหมือนก่อนตั้งแต่ท่านมาบริหารอบจ.ท่านเป็น นายกที่กล้าตัดสินใจเป็นห่วงพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ด้วย สุขภาพร่างกายนะครับ ปอดแห่งใหม่สวนสุขภาพปอดแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับสวนแปดสิบพรรษาเดี๋ยวพี่น้องตามทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปด้านในสวนสุขภาพเดี๋ยวเราไปถ่ายทำด้วยกันเชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้อังคารที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีช่วงเช้าๆนะเราได้เดินทางมาสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาและของอบจ.สุรินทร์ของเราวันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมนะถ่ายทำพี่น้องที่มาออกกำลังกายในสวนสุขภาพของอบจ.สุรินทร์วันนี้นะเราได้มาเห็นความสวยงามของรั้วของสวนสุขภาพนะครับสวยงามมากที่จอดรถนะฮะตีเส้นนะตีเส้นให้พี่น้องมีที่จอดรถอย่าง ปลอดภัยและก็สวยงามนะครับโดย การทำงานของอบจ.สุรินทร์ด้านในก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับอยู่ด้านในฝั่งนู้นนะครับเราก็ขอขอบคุณท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพรที่ท่าน ผลักดันงบประมาณต่างๆมาทำรั้วรอบขอบชิดให้พี่น้อง ที่ได้มาออกกำลังกายในสวนสุขภาพ เฉลิมพระเกียรตินะครับแปดสิบพรรษา สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาก็ ด้วยความ กล้าตัดสินใจของท่านนายกอบจสุรินทร์ท่านพรชัยได้ทำรั้วนะฮะ รั้วสวยงามมากเลยครับสวยงามพี่น้องมีความปลอดภัยสูงมากครับ สูงมากแล้วเราก็มีความอบอุ่นในการออกกำลังกายช่วงเช้าเช้าเย็นเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในด้านในเพื่อที่จะไปถ่ายทำพี่น้องที่มาออกกำลังกายในสวนสุขภาพ สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาเดี๋ยวเราไปกับทีมงาน เพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีด้วยกันด้านในเชิญเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาในสวนสุขภาพสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามา ถ่ายทำในด้านในนะในสวนสุขภาพ นะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะช่วงเช้าๆนะครับ ครับช่วงเช้าๆสวยงามมากนะตอนนี้นะพี่น้องของเราก็ได้ ฮะมาออกกำลังกายนะครับ สวนสุขภาพแปดสิบพรรษาของอบจสุรินทร์ของเราครับทีมงานคนสุรินทร์ทำดีนะครับช่วงเช้าๆนะ วันนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาในสวนสุขภาพของอบจสุรินทร์ของเรานะ สวน เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ วันนี้นะบรรยากาศเช้าๆนะฮะสดชื่นนะครับพี่น้องเราก็ นะ ได้มาออกกำลังกายนะครับ นะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะช่วงเช้าก็ ร่มรื่นนะ ด้านนู้นก็เป็น ศาลานะครับ เป็นที่จัดสภากาแฟที่ผ่านมานะครับด้านนู้นนะมุมนู้นมุมสระนะ ครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นที่ ออกกำลังกายนะ เป็นเครื่องออกกำลังกายพี่น้องที่ได้เข้ามา ในสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาด้านใน สวนสุขภาพนะตอนนี้ก็มีพี่น้องนะ ก็มาออกกำลังกายมาปั่นจักรยานนะครับมาเดินจ็อกกิ้งนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงเช้าๆอากาศดีนะอากาศดีมากนะครับ เช้าที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในด้านในนะครับ ถนนสวยงามมากครับ ถนนที่ออกกำลังกายด้านนู้นก็จะเป็นสระนะ สระน้ำใส ครับน้ำใสพระอาทิตย์ก็กำลัง จะทอแสงนะช่วงเช้าๆนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ครับตอนนี้บรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆครับ สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ที่พี่น้องมาออกกำลังกายนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับ บรรยากาศดีมากเลยฮะช่วงเช้าๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินถ่ายทำนะฮะเก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะฮะ พี่น้องมาออกกำลังกายหรือว่าพี่น้องมา เที่ยวนะมาพักผ่อนก็มาถ่ายภาพได้นะครับสวน เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะปอดแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ สวยงามมากครับ ครับ ท่านนายกอบจท่านพรชัยมุ่งเจริญพรท่านก็ เล็งเห็นนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องสุขภาพ ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ พระอาทิตย์สวยงามมากเลยครับ พระอาทิตย์สวยงามมากเลยครับ ช่วงเช้าๆวันนี้นะทีมงาน เพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาถ่ายทำนะครับ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ ตอนนี้ เราก็ได้เข้ามาถ่ายทำช่วงเช้าๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ เครื่องบินของทหารนะครับกำลังซ้อมในการ อุ่นเครื่องนะครับ ด้านนู้นนะฮะ วันนี้ช่วงเช้าๆเราก็มาเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับ ของสวนสุขภาพ สวยงามมากครับบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้นะ ด้านนู้นก็จะเป็นช้างสามเสียนสีชมพูนะอยู่ด้านไกลๆด้านนู้นนะ อันนี้ก็เป็นช้างครอบครัวนะครับอยู่ด้านนี้มุมนี้นะครับ ครับวันนี้เรามาเก็บบรรยากาศ ครับสวยๆงามๆของสวนสุขภาพ ของอบจ.สุรินทร์ของเรานะครับ สวนแปดสิบพรรษานะครับ ครับพี่น้องมานะฮะมาพักผ่อนก็มาเก็บภาพสวยๆนะครับ พี่น้องมีโอกาสก็เดินทางมานะครับ วันนี้นะทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ครับสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ ตอนนี้เราก็มาเก็บภาพ พี่น้องที่เดินทางเข้ามานะฮะ สวยงามจริงๆครับสวยงามจริงๆนะ ครับสวยงามมาก พี่น้องเข้ามานะฮะเข้ามาเที่ยว สวนสุขภาพ สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับของอบจ.สุรินทร์พี่น้องก็จะได้มาเก็บภาพสวยๆนะครับ กับ น้องๆช้างนะครับด้านนี้นะพี่น้องเข้ามา มาเที่ยวนะครับพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยยามเช้าบรรยากาศดีมากเลยครับ ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวมาออกกำลังกายหรือพี่น้องจะมาเก็บภาพสวยๆนะครับ ครับด้านนู้นก็จะเป็นช้างสามเสียนฮะ ด้านด้านด้านต่อมาจากช้างด้านนี้นะที่เราเดินเข้ามานะ ที่โดมด้านหน้านะ นะครับด้านหลังช้างครอบครัวด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นสนามบินฮะด้านนู้น นะครับด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเสียนทำได้สวยงามมากเลยครับ พี่น้องมีโอกาสนะมาเที่ยวมาออกกำลังกายมาเก็บภาพสวยๆไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ ครับเรามีโอกาสเราก็ได้มาถ่ายทำนะ ช่วงเช้าๆนะครับ เช้ายี่สิบเจ็ด วันอังคารเดือนกุมภานะครับ ครับ ตะวันสวยงามมากเลยครับสวย ครับบรรยากาศดีมากเลยครับเช้าๆนะพี่น้อง เช้าๆบรรยากาศดีมากเลยนะ วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำในช่วงเช้าๆนะครับ มาเก็บบรรยากาศสวยๆ สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ ของอบจ.สุรินทร์ของเรา นะครับเราก็ขอแสดงความดีใจกับท่าน นายกพรชัยมุ่งเจริญพรที่ท่าน ได้มา ตกแต่งสวนสุขภาพให้สวยงามนะฮะ เราชื่นชมเรื่อง รั้วนะฮะทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราชื่นชมเรื่องรั้วรั้วสวยงามมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ สะอาดสะอ้านมีประตูทางเข้าอย่างปลอดภัยสองลานจอดรถที่จอดรถเราก็ตีเป็นเส้นนะฮะโดยที่ไม่ต้อง มาเบียดนะถอยจอดได้เลยจะถอยเข้าหรือจะ เดินหน้าเข้าฮะได้หมดฮะสะดวกสบายกับการ จอดรถนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ออกกำลังกายนะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือน้องๆจะมาปั่นจักรยานนะ ก็ด้านนู้นฮะ นี่ฮะมีพร้อมฮะ สนามตะกร้อก็อยู่ด้านนู้นนะสนามตะกร้อ สนาม แบดมินตันก็อยู่ทางนู้นนะแบดมินตันหรือจะเป็นสนามโบเล่นะ สนามบาสสนามโบเล่นะครับ อากาศสวยงามมากเลยครับ อากาศเย็นสบายพระอาทิตย์นะครับ นู่นสวยครับสวยสวยสวย มาออกกำลังกายแล้วก็สดชื่นนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ มีโอกาสเราก็ได้มาถ่ายทำช่วงเช้าๆนะฮะ บรรยากาศนะครับ วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำนะครับ เก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆนะฮะ เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ด อังคารเดือนกุมภานะครับ ครับ
And when his tears are die, and the after canoe, I started to cry. Oh, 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 sad movies always make me cry. Oh, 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 sad movies always make me cry. So he got up and slowly walked on home. And Mama saw the tear and said, what's wrong? And so to keep from telling her a lie, I just said, sad.
ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ถนนสะอาดสะอ้านมากเลยครับ ในสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะสะอาดนะ ด้านนู้นก็จะเป็น ของน้องมาเล่น บาสฮะ ที่ที่สนามบาสด้านนู้นนะ บรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าๆนะฮะ ที่สวนสุขภาพของเรานะครับ ครับเราก็มาเก็บภาพสวยๆนะฮะบรรยากาศเช้าๆนะครับ ครับพี่น้องมีโอกาสนะ มาออกกำลังกายได้นะช่วงเช้าช่วงเย็นนะ วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำนะ ช่วงเช้ายี่สิบเจ็ดวันอังคารเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เช้าเช้านะครับ ครับตอนนี้เราก็มาเก็บภาพนะครับ ช่วงเช้าตอนนี้ก็ เราก็จะอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วนะช่วงท้ายๆบรรยากาศช่วงท้ายๆ นะครับ เราก็จะ ถ่ายทำอีกสักครู่เราก็จะกลับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาถ่ายทำให้พี่น้องดูบรรยากาศนะครับสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ ตอนนี้ก็ พี่น้องเราก็มาออกกำลังกายนะครับ เก็บบรรยากาศสวยๆนะครับช่วง เช้านะครับ ตอนนี้พี่น้องเราก็นะฮะ มาออกกำลังกายกันนะฮะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแข็งแรง อากาศดีมากเลยฮะช่วงเช้าๆนะครับ อ๋อ ท่านผอ.แข็งแรงสุดยอดสุดยอดคนสุรินทร์ทำดีคนสุรินทร์ทำดีครับมาถ่ายทำช่วงเช้าๆนะครับ ครับวันนี้ได้พบท่านอดีตผอ.ทางหลวงชนบทนะพี่โจ้ของเรานะ ท่านมาออกกำลังกายรักษาสุขภาพ ครับ ครับตอนนี้อากาศก็ ดีครับ เย็นสบายเย็นสบายกับพี่น้องมา ออกกำลังกายนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพด้านนู้นนะด้านทางเข้า ตรงตลาดเขียวนะฮะ นะครับ เพราะว่าช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะเพราะเราถ่ายทำมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ ครับด้านนู้นนะ กับพี่น้องเรามาออก กำลังกาย
สี่ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี พี่น้องก็จะได้ชมในการเราทีมงานคนสุรินทร์ทำดีวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภา เป็นวันอังคารเราก็ได้มามาถ่ายทำนะครับอยู่ในสวน สุขภาพหรือว่าสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาวันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำเก็บบรรยากาศยามเช้าเช้าที่พี่น้องถ้าจะเดินทางเข้ามาออกกำลังกายพี่น้องครับความปลอดภัยสูงมากนะครับ โดยมีท่านนายกอบจท่านพรชัยมุ่งเจริญพรท่าน ได้นำงบประมาณมาทำรั้วรอบขอบชิดและก็มีประตูให้พี่น้องจอดรถเข้าเป็นช่วงๆด้วยความปลอดภัยพี่น้องสะดวกสบายในการจอดรถนะพี่น้องเข้ามาก็จอดตามเส้นที่อบจท่านจัดสถานที่ให้พี่น้องได้จอด วันนี้เราก็ฝากขอบคุณ ท่านนายกอบจสุรินทร์ท่านพรชัยมุ่งเจริญพรวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีหรือคนสุรินทร์ทำดีพี่น้องทั่วโลกที่ติดตามคนสุรินทร์ทำดีหรือพี่น้องที่อยากจะชมสิ่งดีๆพี่น้องพิมพ์เข้าไปหน้าจอโทรศัพท์ทั้ง YouTube และ Facebook สองช่องพี่น้องพิมพ์ไปคนสุรินทร์ทำดี ใน YouTube คนสุรินทร์ทำดีใน Facebook พี่น้องก็จะเห็นการถ่ายทำของทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราได้ออกพื้นที่และก็ถ่ายทำเราก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เรามาเก็บภาพสวยๆเช้าๆที่สวนสุขภาพหรือสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาของจังหวัดสุรินทร์โดยมีท่านนายกอบจ.พรชัยมุ่งเจริญพรท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ได้นำโครงการทำรั้วรอบขอบชิดแล้วก็จัดสถานที่นะครับในการพี่น้องมาออกกำลังกำลังกายหรือมาปั่นจักรยานก็สะดวกสบายครับวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็จบในการรายงานข่าวช่วงเช้าเช้าที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเดี๋ยวโอกาสหน้าทีมงานของเราจะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมได้ดูอีกครั้งสวัสดีครับ